บลูเบอร์รี่ป่าของเรา ลงไปในฟอร์มให้เย็น แต่งหน้าก่อน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะบลูเบอร์รี่ชีสเค้กของ T Ning พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะบลูเบอร์รี่ชีสเค้กของเรา น่าอร่อยมากๆ สวัสดีค่ะกลับมาพบกับ T Ning in Germany อีกแล้วนะคะ วันนี้หนิงจะพาทุกคนมาทำบลูเบอร์รี่ชีสเค้กนะคะ ซึ่งบลูเบอร์รี่หรือ Heidelbeeren นะคะ ไปเก็บมาจากในป่า คลิปที่แล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนมาทำชีสเค้กแบบง่ายๆ แล้วก็อร่อยอร่อยกันค่ะทุกคนไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีการทำกันค่ะ นี่ เรามาทำในส่วนของฐานเค้กกันก่อนนะคะ ใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ หรือ Weizenmehl เบอร์ 405 นะ จะใช้แป้งเค้กก็ได้นะคะ 200 กรัมนะคะ ผงฟูนะคะ 1 ช้อนชา แล้วก็มีเนยสดจืดนะคะ 70 กรัม แล้วก็น้ำตาลค่ะ น้ำตาลทราย 80 กรัม ใส่เนยของเราลงไปนะคะ ตามด้วยน้ำตาลค่ะ แล้วก็ ปั่นให้เข้ากัน จากนั้นนะคะก็ใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ของเรานะคะ แล้วก็ผงฟู คนให้เข้ากันยบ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 นิดนึงนะคะ แล้วก็เทใส่ลงไปเลย แล้วก็ โคเรโคเรสักนิดนึงแล้วก็ปั่น เมื่อกี้ลืมบอกไปนะคะ ใส่ไข่ไก่ลงไปด้วยนะคะ 1 ฟองค่ะทุกคน ลืมอันนี้ไข่ไก่นะคะ ไม่ใช่ไข่เป็ดนะ ที่เยอรมันมี2สีนะคะ มีเปลือกสีน้ำตาลด้วยนะ ปั่นอีกรอบค่ะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะหนึ่งขอใช้มือนะคะในการนวดให้เข้ากัน ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ นวดได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะแบ่ง นี่ เอาส่วนหนึ่งไว้ทำขอบนะคะ ส่วนนี้เราก็จะ เอามาทำฐาน เค้กของเรา นี่ กระจายให้ทั่วนะคะ ได้พื้นแล้วค่ะ ทีนี้เราก็จะมาใส่ขอบกันนะคะ ที่เหลือนี่แหละ เราจะยกขอบให้สูงสักนิดนิดหนึ่งนะคะ แปะลงไป ขอบให้ขึ้นสูงเพราะว่าเราจะเทตัวเนื้อชีสเค้กนะคะ ลงไปเนาะ เนี่ยนะคะ เอาแปะขอบ เราจะได้ขอบสูงๆขึ้นมาสักนิดหนึ่งเอาให้ครึ่งตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเนื้อเค้กจะประกบกันเองนะทุกคน แล้วก็ดันขึ้นมาเลย ดันขึ้นมา แบบนี้นะคะ สามารถทำชิ้นเล็กๆได้ด้วยนะ มันจะมีถาดเป็นหลุมเป็นหลุมเนาะโอเคค่ะ ได้แบบนี้แล้วนะคะ เราพักในส่วนนี้ไว้ในตู้เย็นก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาทำเนื้อชีสเค้กกันค่ะทุกคน ในส่วนของครีมชีสนะคะหนิงจะใช้ อันนี้เป็นชมันนะคะ ที่เมืองไทยก็ใช้ครีมชีสได้เลย 400 กรัมนะหนิงจะใช้ตัวนี้หมดเลย เพราะว่าในนี้มันจะมี 250 กรัม ก็ใส่หมดเลยนะคะอันนี้เป็นชมันนะคะหนิงจะใช้ชมันแล้วก็ควาร์กนะคะ ผสมเข้ากันนะ มันก็จะเป็นควาร์กน้ำตาล 80 กรัมนะคะ ใส่ลงไป ผงน้ำตาลกลิ่นวานิลาจะใช้แบบน้ำหรือแบบก้านก็ได้นะคะ ใส่ลงไป แล้วก็ไข่ไก่1ฟองค่ะตีส่วนผสมให้เข้ากัน จากนั้นก็ใส่วิปปิ้งครีมนะคะ 200 กรัมนะคะ เดี๋ยวนี้จะเขียนส่วนผสมไว้ให้ใต้คลิปอีกทีหนึ่งเนาะ ผงพุดดิ้งนะคะ 1 ซอง 1 ซองมี 37 กรัมนะคะ ใส่ลงไปหมดเลยจากนั้นก็ตีส่วนผสมให้เข้ากันอีกทีหนึ่งค่ะ จากนั้นนะคะก็เทครีมชีสของเราลงไปในฟอร์มทำการเขย่าสักนิดหนึ่งให้หน้าเรียบๆนะคะ จากนั้นจะไปเข้าเตาอบกันนะคะ ใช้ไฟ 160 องศา อบไปประมาณ 40 นาทีนะคะ ทุกคนไปกันเลย อบเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทุกคนเอาไปพักไว้เดี๋ยวเราจะพักไว้ให้เย็นสักนิดนึงนะคะ แล้วค่อยมาแต่งหน้า แกะออกจากฟอร์มกันค่ะ จากนั้นเราจะมาแต่งหน้าเค้กกันนะคะทุกคนนี่ก็คือบลูเบอรี่ที่เก็บมาถุงของนายช่างนะคะ400กรัม อันนี้150กรัมหนิงจะนำมา ต้มนะคะ ไปกวนกับน้ำตาลเนาะใช้น้ำตาลเอามีใบ ขนาดล้างแล้วนะ <laughs> ใช้น้ำตาลนะคะ70กรัมใส่ลงไปแล้วก็น้ำอีก2ช้อนโต๊ะประมาณนี้นะคะเราไปนำไปต้มเนาะ นำมาเคี่ยวแป๊บนึงนะคะ พอให้น้ำตาลละลาย อันนี้จะเป็นทอสเทนกูส1ซองนะคะ ผสมน้ำ100มิลลิลิตรนะคะ แล้วก็จะเอาไปใส่ลงหม้อ ทอสเทนกูสของเราที่ผสมน้ำนะคะ ใส่ลงไป เพิ่ม แล้วก็คนให้เข้ากัน พอคนก็เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ เราก็มาผสมบลูเบอรี่ที่เหลือนะคะ ลงไปเลยบลูเบอรี่ป่าของเราก็จะมาตกแต่งหน้าเค้กแล้วค่ะ ทีนี้เราก็มาแต่งหน้ากันค่ะ ยังร้อนๆอยู่เลย เดี๋ยวก็พักให้เย็น แต่งหน้าก่อน น่าทานมาก หอมมากๆสีแบบ เข้มข้นหนิงไปครั้งหนึ่งนะคะ ไปเก็บกับเพื่อนฝรั่งหรอก ก็เลยชวนนายช่างใหญ่ไปเก็บมาทำเค้กเนี่ย ชิมแล้วอร่อยมากค่ะทุกคน เพราะปูแม่ย่าชอบมาก ชอบกว่าในร้านอีก ในร้านจะแบบออกจืดๆกว่านะ อันนี้อร่อย แต่งหน้าเพลินๆบลูเบอรี่เต็มๆเลย ปอนนี้เท่าไหร่ดีคะ เท่าไหร่ดี เราก็มาตกแต่งด้วย พาสลีย์สักนิดหน่อย ให้สวยงาม เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะบลูเบอรี่ชีสเค้กของ T Ning เนื้อเค้กจะกรุบกรอบนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะทุกคน ลองไปทำกันดูนะคะ เอ้า ลินลี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น่าทานไหมคะ เดี๋ยวแช่ให้เย็นสักหน่อยนะคะ แล้วก็ค่อยจัดเสิร์ฟเนาะทุกคน นายช่างใหญ่ก็รอชิมอยู่นะคะ ยังไงหวังว่าทุกคนจะชอบและลองไปทำกันดูนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า Heidelbeerkuchen sieht lecker aus.
<laughs> ลองไปทำกันดูนะคะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ค่ะทุกคน หิวแล้วอะ เตรียมกาแฟได้เลยค่ะ รับไปเลย บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่นะคะ ยังไงก็อย่าลืม กดไลค์ บ๊ายบาย ชู พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ บลูเบอร์รี่ชีสเค้กของเรา น่าอร่อยมากๆ